กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของนากอค่ะ นากอเพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้ผู้หนึ่งเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าได้มักกันกับผีสี่คนเนาะค่ะ ผีกับผีมียิ่งค่ะ เรื่องราวความฝันของนากอ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดกลับไปเบิ่งไปฟังเอานำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนากอค่ะ กราบสวัสดีค่ะนากอค่
ค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
ะน้ากอ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนากอค่ะ
ค่ะ
งวดบังหันนากอเพิ่นก็มักสิบหกเนาะ
ค่ะ มักสิบหก
ค่ะ เลขของเพิ่นก็เข้า
อืม ค่ะ ๆงวดว่างหั้นเนาะ
แต่ว่านากอนี่สิแปลบ่คือหมู่เนาะ
ค่ะ
ความฝันของเพิ่นแต่ว่ากระสือของเพิ่น
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของนากอมื้อนี้เพิ่นสิฝันว่าจังไรก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ
นากอฝันว่าจังไรค่ะ
ฝันว่าตัวเจ้าของนั่นมาแต่ไสดอก มาจากเรือนหรือมาแต่ไสดอก ย่างมานำทาง ทางเป็นทางดินแดงเนาะ ทางใหญ่อยู่ทางรถอยู่แต่ว่าบ่มีรถผ่าน
ค่ะ
ย่างกับไผไปจักคราวหนึ่งไปพ้อผู้สาว บาดนี้ผีผู้สาว แต่เพิ่นบ่บอกว่าเพิ่นเป็นผี ตัวเจ้าของก็ย้านเพิ่น ย้านผี ผีผู้สาว
ค่ะ
ทั้งหมดก็สี่คนติ เพิ่นว่าเพียบาดนี้สี่คนสี่ผีน่ะ ผู้หนึ่งน่ะมากอดอก กอดจั่งซี้เลย เอาแหงนหน้ามึงสิหอมแก้มให้ได้น่ะ
โอ
สิห้อมเพิ่นมักหลาย เพิ่นก็ยืนให้เพิ่นกอดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นกอดบาดนี้ เพิ่น เพิ่นกอดแล้วเพิ่นก็แหงนหน้าเบิ่ง แหงนหน้าคือผู้สาวผู้บ่าวเพิ่นให้เป็น เป็นผัวเพิ่นน่ะ เพิ่นสิเอาเป็นผัวให้เป็นผู้บ่าวนะ ว่าเป็นผู้บ่าวหล่อรูปหล่อ เพิ่นก็กอดเพิ่นก็แหงนเบิ่งกอดอกเราน่ะ กอดเพิ่นกอดเอวเราไว้แล้วเพิ่นก็แหงนเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
แหงนเบิ่งบาดนี้ แหงนเบิ่งแล้วสี่คนนั่น สามคนนั่น สามคนสามคน เฮ็ดเป็นอันนั้น เป็นอิหยังดอก เพิ่นพูนดินขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ
ค่ะ
พูนดินขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมปลูกข้าวบัดนี้สี่เหลี่ยมใหญ่เป็นเวิ้งส่ำนี้ล่ะ
ค่ะ
ตัวเจ้าของก็ย้านเพิ่น เพิ่นว่า เพิ่นสิให้เพิ่นเหยียบข้าวเพิ่น กระทืบข้าวเพิ่น กระทืบเอากระทืบบ่ปากนะ ย้าน ย้านเพิ่นหลาย ย้านเพิ่นหลอกหลายหั้นนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เหยียบข้าวเพิ่น <laughs> เหยียบไปตอนแรกก็บ่ทันได้เหยียบแล้วตอนแรกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้บัดเทื่อจั่งใดดอกเว้ยไปเหยียบข้าวเพิ่น บ่ให้เพิ่นปลูกน่ะ
ค่ะ
เพิ่นปลูกข้าวนั้นเพิ่นเฮ็ดสี่เหลี่ยมคือคะน้าน่ะ แต่ว่ามันบ่ใหญ่เดะ เป็นเวิ้งส่ำนี้ เพิ่นปลูกข้าวหม้องกลาง ตัวเจ้าของโดดเหยียบ โดดเหยียบ เหยียบข้าวเพิ่นน่ะ
นกรน่ะบ่ดูดเดียว
แม่น ให้ข้าวเพิ่นตาย ข้าวเพิ่นก็บ่ตาย
ค่ะ
ข้าวเพิ่นก็บ่ตายบาดนี้ ข้าวเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เซาเหยียบแล้วบัดนี้ตอนแรกเนาะ เพิ่นก็สิ เพิ่นบอกว่า แปดเก้าเด้อเพิ่นว่าตอนแรกอะตั้งแต่มักกันใหม่ๆอะมักกับเขาสามสี่คนผีแปดเก้าเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
ให้เต็มเต็มติล่ะ
ให้ ให้แปดเก้า
ให้แปดเก้าเลขน่ะ
อืม
เพิ่นบอกเป็นโตเลย
บอกเป็นโตเลยจ้ะแปดเก้าตอนแรกว่าท่านเหยียบเขาว่าท่านกอดเพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้แล้วเพิ่นให้ไว้ก่อนแปดเก้าโตเดียวแข็งๆติล่ะ
อ
โอื
ม
อ้อเหยียบเขาเพิ่นก็เพิ่นสิเครียดจะเพิ่นจั่งใดเนาะเพิ่นก็ยังให้เลขก็ยังให้
้
แปดเก้า เด้อ เพิ่นว่า
แปดเก้าติในความฝัน
โอ้ตัวเดียวเลย
เออโตเดียวติล่ะ
แบบบ่ได้แปลเนาะละก็เนาะ
เออ แบบบ่ได้แปลเลยเด้ให้เลขมาเลยติล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ตัวหนึ่งแปดเก้าเพิ่นว่าในความฝันน่ะ
โอ้
หนึ่งแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
ค่ะ ค่ะ
แม่นแปดเก้าตัวเดียว
แต่ว่าเป็นผีแม่นบ่ล่ะก็
เป็นผีแต่แรกก็มักกันแต่เพิ่นสิให้ตั้งแต่ตอนแรกล่ะแต่ในความฝันตั้งแต่ความฝันแต่ย่างไปหาเพิ่นน่ะนะแต่เพิ่นว่าท่านให้มานี่เพิ่นเว้าขึ้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อือแปดเก้าเพิ่นว่ามักกันเด้ล่ะ
ค่ะ
ไปหาติล่ะบัดนี้หาเพิ่นเพิ่นเลยให้เลขจ้ะ
นะกอก็มักเพิ่นบ่
ก็ก็สิมักแต่ตอนแรกมักคือกันจนไปหาเพิ่น
โอ
หมาย่างมาแต่เรือนย่างมานำทางเห็นเพิ่นเพิ่นปลูกข้าวปลูกข้าวก็กระเจาะน้อยๆสี่เหลี่ยมนี่ไปเหยียบข้าวเพิ่นเพิ่นก็ตอนแรกว่าท่านเหยียบเด้ตอนแรกท่านเหยียบข้าวเพิ่นเด้เพิ่นสิเห็นแต่ตอนแรกเด้เพิ่นให้น่ะตอนแรกน่ะแต่เพิ่นว่าท่านสั่ง
้
ค่ะค่ะ
ค่ะโอ
เพิ่นว่า
้
เพิ่นให้แปดเก้าบัดเพิ่นว่าแปดเก้า
เว้าแต่ว่า แปดเก้า ก็บ่ได้ว่าซื้อเอาเด้อ
แม่น
จั่งซั้นจั่งซี้ก็บ่ได้ว่า
บ่แปดเก้าเด้อเพิ่นว่า
แปดเก้า เด้อ ซื่อ ๆ
เออ
อื
จั่งส่ำนั้นติล่ะเจ้าเจ้าของผู้เมื่อก็ลุกตื่นขึ้นตกใจย้านเพิ่น
ม ค่ะ ค่ะ
ให้มันมาว่าในในความฝันโตเจ้าของสิถอดจิตมึงว่าสิไปหามึงว่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
<chuckles>
ในความฝันนั่น
ค่
ค่ะ
ว่าตอนนอนนั่นก็ยังรู้เด้ว่าย้าน
ะ โอ้
ค่ะ
ย้านเพิ่นว่าหลอกนะในความ
ค่ะ
ค่ะ
สิถอดจิตมึงว่ะสิ
อืม
ค่ะ
ไปหามึงว่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ให้มันมาว่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้เมื่อลุกตื่นพ่อใหญ่ไป
อ๋อ
ค่ะ
เอิ้นก็บ่ยากสั้นๆนี่แต่เพิ่นให้ตัวหนึ่งแปดเก้าเลยติล่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ้อตัวเดียวข้อยก็ยังว่า
ๆ อืม
จักเพิ่นสิเครียดจักเพิ่นสิหยัง ได้เหยียบเขา
ค่ะ
คือสิบ่เครียดดอกเนาะ เพราะว่าให้เลข
เนาะ
เพิ่นให้เลข
อยู่เนาะ
เออให้เลขเนาะ
ค่ะ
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 เออ
คุ คุเทื่อนี่น้ากอนี่เพิ่นฝันนี่มีแต่แปลเอา
แปลเอา
เพิ่นสิแปลบ่คือหมู่ แต่ว่าก็ถูกของเพิ่น
แม่น อืม
ค่ะ
มารอบนี้นี่ได้เป็นโตเลยเนาะ
อืม
ค่ะ แบบบ่ได้แปล
ค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับน้ากอเนาะ
จ้า
แปดเก้า ตัวเดียวเน้นๆเลย
แม่น
มักบ่น้ากอเลขตัวนี้
มักเตี่ย
โอ้
แปดเก้า
ค่ะค่ะค่ะให้เอฟ
มักอยู่
ซี หมานนำกันอีกเนาะ
แม่น
งวดผ่านมานั่นแอดเองก็บ่ได้มาติดตามเนาะป้า
เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
บนเนาะ ค่ะ
จ้า
รอบนี้ก็หวังว่า เอฟ ซี สิหมานนำน้ากออีกเนาะค่ะ
จ้า แล้ว
จั่งใดก็ขอบคุณน้ากอเนาะค่ะเนาะที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันให้
จ้า
เอฟ ซี ทางบ้านของเฮาเนาะน้ากอเนาะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะน้ากอขอบคุณค่ะ
ค่ะมาสรุปตัวเลขของนกเนาะค่ะ เลขของนกแปดเก้าค่ะ เลขของนกแปดเก้าเพิ่นฝันเห็นผีสี่คนค่ะ แต่ว่าเพิ่นมักนกเนาะค่ะนกก็มักเพิ่นเพิ่นฝันว่าผีปูเข้านกก็เลยเข้าไปเหยียบค่ะ ผีเพิ่นก็เครียดให้เพิ่นว่านกเพิ่นว่าเพิ่นก็บอกเลขนกค่ะ เป็นโตค่ะแปดเก้าเพิ่นบอกเป็นโตเนาะค่ะแปดเก้ามันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้ากอเนาะค่ะสวัสดีค่ะ